สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานบวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามก็ไม่เป็นไรนะคะเอาละค่ะเช้านี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอากาศเย็นนะคะทุกคนยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะอย่าปล่อยให้ตัวเองต้องเจ็บป่วยถึงขนาดเข้าโรงพยาบาลนะคะทุกคนค่ะแม่หมอเป็นห่วงนะคะมาค่ะเช้านี้ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา โอเคค่ะนะคะเราก็เลยตั้งชื่อแรนดอมว่านะคะคุณกำลังจะก้าวไปสู่นะคะคุณจะกำลังจะก้าวไปสู่ความสำเร็จใดในปีหน้าคุณกำลังจะก้าวไปสู่ความสำเร็จใดในปีหน้านะคะเรามาดูกันเลยค่ะขออนุญาตสับไพ่ขออนุญาตครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านหลังนี้เปิดให้เทวดาทุกคนที่มาดูแรนดอมนี้ให้เข้ามาแล้วจะเกิดอะไรกับเขาในปีหน้าความสำเร็จใดจะเกิดขึ้นกับเขาในปีหน้าขอให้ออกมาแถลงไขเลยนะคะจะได้รู้ก่อนรับก่อนแล้วก็เข้าใจก่อนนั่นเองนะคะ นะคะการเงินค่ะนะคะคุณกำลังจะได้โดนปลดล็อกนะคะนี่คือ8ดาบชีวิตของคุณนะคะปัญหาต่างๆกำลังจะถูกคลี่คลายนะคะ8ดาบคุณกำลังจะปลดล็อกเรื่องการเงินคุณจะมองเห็นช่องทางทางด้านการเงินขึ้นมากขึ้นความสำเร็จของคุณคือนะคะคุณได้ปลดล็อกในเรื่องการเงินนั่นเองนะคะแล้วไงคะคุณกำลังจะก้าวไปสู่ความสำเร็จใดนะคะความสำเร็จใดนะคะก็คือความสำเร็จในด้านการเงินคุณจะโดนปลดล็อกออกจากปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะณตอนนี้ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรคะ นะคะมาดูนะคะตัวตนของคุณเป็นอย่างไร ขอโทษนะคะ โอ้โห ความขาดแคลนนะคะตัวตนของคุณเราบอกเลยว่าความขาดแคลนณตอนนี้เวลานี้คุณมีความขาดแคลนมีปัญหาที่รุมเร้านะคะณปัจจุบันนะคะคุณมีปัญหาที่รุมเร้าปัญหาเรื่องอะไรคะปัญหาเรื่องการเงินล้วนๆเลยค่ะเนี่ยค่ะปัญหาเรื่องการเงินและคุณกำลังคิดหาวิธีที่จะแก้ไขไม่ให้ตัวเองอยู่ในความขาดแคลนคุณกำลังจะหลุดพ้นกำลังหาทางออกนั่นเองนะคะแล้วไงคะแล้วไงต่อคะนะคะณปัจจุบันสิ่งที่คุณเป็นคุณเจอความขาดแคลนและยังไงต่อ และนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะคลี่คลาย นี่คือ King of Wands บางคนนะคะ ปัญหาความขาดแคลนก็จริง แต่คุณจะได้มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นั่นเองด้านการงาน แม้ว่าด้านการเงิน คุณอาจจะเป็นหัวหน้าคนหรืออะไรก็ตาม แต่ภายในของคุณแล้วนะคะ เงินของคุณอาจจะน้อยนั่นเองไม่ถึงกับขาดมือนะคะ แล้วนี่คือ King นะคะ King of Cup ไม่โทษที King of Wands ราชาถือไม้เท้า คุณจะเห็นมองเห็นช่องทางทางด้านธุรกิจ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ ด้านการเงินคุณมีปัญหาก็จริง แต่คุณจะหาทางออกได้ บางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในปีหน้านั่นเองนะคะ แน่นอนบางคนอาจจะเป็นเจ้าของทำธุรกิจมันอาจจะเจอปัญหาในด้านการเงินนะคะ หมุนเงินไม่ทันนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ แต่คุณก็จะสามารถผ่านไปได้ณช่วงเวลานี้คุณกำลังวางแผนทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ แล้วไงต่อคะ แล้วคุณ ปัญหาเรื่องการเงินนะคะ แล้วนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะมีความสุขอีกไม่นาน คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนนั่นเอง และจะมีความสุขในไม่ช้านี้ บางคนจะถือฤกษ์งามยามดี มีโอกาสได้เจอคู่ชิดคู่ชมได้แต่งงานนั่นเองนะคะ ทุกคน แล้วไงต่อคะนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะนำทางนะคะ ณ เวลานี้คุณทำตัวให้มีความสุข อย่าหย่อมอ่อม อย่ายมนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ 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 ราชินีถือถ้วย คุณจะมีความสุข เตรียมตัวเป็นเจ้าสาวเลยค่ะ เตรียมตัวเป็นราชินีเลยค่ะ นี่คือตัวตนของถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณจะมีความสุขเหลือๆ สุขล้นๆ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนนะคะ คุณจะเป็น โอ้โห เตรียมตัวเป็น เขาเรียกว่าอะไรคะ ราชินีนะคะ ได้เลยนะคะ ทุกคนนี่คือบัลลังก์ต่างทอง เตรียมตัวนั่งบัลลังก์ต่างทอง ความสุขเหลือๆ สุขล้น สุขจุกๆ นั่นเองนะคะ คุณจะเป็นที่รักของทุกคน ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณจะห้อมล้อม โอ้โห เนื้อคุณจะหอมมากนั่นเองนะคะ ในปีหน้า และช่วงนี้เนื้อคุณก็หอมอยู่แล้วนั่นเองนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ แล้วครอบครัวของคุณก็จะเริ่มดีขึ้น ถ้าใครมีครอบครัวนะคะ ครอบครัวคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง นั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 บางคนคุณจะเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ต้องการความขาดแคลนมันจะทำให้คุณได้เจอคนที่รวย รวย รวยเหลือรวยรวยรวยถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะเจอคนที่รวยมาก รวยเสน่ห์ รวยทั้งเงินทอง รวยตั้งแต่เก่า รวยตั้งแต่เกิด นั่นเองค่ะ รวย รวยทั้งสติปัญญา รวยทั้ง รวยทุกอย่าง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คนผู้หญิงถ้ายังไม่มีแฟน คุณจะได้แต่งงานกับผู้ชายที่รวย รวย รวย <laughs> แต่ถ้าเป็นผู้ชาย เราบอกเลย คุณจะเจอแม่ของลูกนั่นเองนะคะ หรือว่าคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ฐานะการเงินการงานของคุณ นับจากนี้คุณจะได้หลุดพ้นออกจากปัญหาที่มันรุมเร้าคุณนะคะ ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุข สุขเหลือๆ สุขล้นๆ สุขแบบจุกๆเลยค่ะ นี่คือนะคะ King of Cup และ Queen of Cup สามีของคุณหรือภรรยาของคุณ ทุกคนคือแบบจะมีแต่ความสุขนั่นเองและนะคะ ถ้าคุณเป็นสามีนะคะ คุณเป็นสามีคนที่มีครอบครัวนะคะ ตำแหน่งสามีเตรียมตัวเฉลิมฉลองตำแหน่งสามีได้เลยค่ะ บางคนนะคะ เราบอกเลยว่าคุณจะได้แต่งงานแน่ๆ ปีหน้าค่ะนะคะ คุณได้เจอเนื้อคู่ที่แท้จริง บางคนผู้หญิงจะเจอคู่อุปถัมภ์นะคะ เป็นคู่ที่รวยนะคะ แต่ถ้าคนมีแฟนแล้วนะคะ แฟนคุณจะนำพาสิ่งดี คุณผู้ชายจะนำพาสิ่งดีเข้ามาในบ้านนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกณช่วงเวลานี้นะคะ สิ่งที่ไพ่จะบอกอนาคตข้างหน้าปีหน้าเตรียมรับความสุขได้เลยค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 ปีหน้าฟ้าใหม่ เตรียมรับความสุข เตรียมรับความรัก รักครั้งใหม่ โอกาสใหม่ โอกาสดีๆ ที่ไม่เคยมีใคร คุณไม่เคยมีแบบนี้มาก่อน รักครั้งใหม่นั่นเองนะคะ สุขครั้งใหม่นั่นเองนะคะ ทุกคน นี่คือหนึ่งถ้วยนะคะ โอ้โห ออกแต่ความสุข เตรียมรับความสุข เตรียมหลุดพ้นออกจากความขาดแคลนได้เลยค่ะ ปีหน้าฟ้าใหม่ที่คุณจะได้รับนะคะ ได้แต่งงานชัวร์ค่ะ แล้วไงต่อคะ นะคะ ได้รับแต่ความรับความสุขนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อ และคุณก็จะได้มีโอกาสพัฒนาตัวเอง พัฒนาได้เรียนรู้เข้ากับสังคมหมู่มากเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง คุณจะได้ นะคะ พัฒนาตัวเองต่อยอดธุรกิจของคุณด้วยนะคะ ปัญหาทุกอย่างจะไม่มีปัญหาเลยค่ะ ตอนนี้ไม่มีปัญหาเลยนะคะ มีแต่ปัญหาอยู่เนี่ยค่ะ มีปัญหาค่ะ ขอโทษ แต่คุณจะคลี่คลายได้ ในปีหน้านั่นเองนะคะ ทุกคน และคุณจะมีการเข้าสังคมมากขึ้น สังคมทำให้คุณได้ก้าวกระโดดพัฒนาตัวเองแบบก้าวกระโดด ก้าวไปสู่โลกใบใหม่ ประเทศใหม่ด้วยนะคะ แล้วไงต่อคะ Knight of ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Knight of Pentacles นะคะ การพัฒนาตัวเองครั้งนี้จะทำให้ความการเงินของคุณมั่นคงมั่งคั่งนะคะ ถ้าใครทำงานธนาคาร หรือทำธุรกิจเกี่ยวกับการเทรดหุ้น ชีวิตของคุณยิ่งจะรุ่งโรจน์นั่นเองนะคะ ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เกี่ยวกับใครทำงานธนาคารการเทรดหุ้นนะคะ เกี่ยวกับพวกด้านการเงินชีวิตคุณจะรุ่งมากเลยค่ะนะคะ ธุรกิจการเงินของคุณจะสำเร็จนั่นเอง เงินคุณก็จะมีเหลือๆนะคะ จากคุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนแน่นอนค่ะ แล้วไงต่อคะ Knight of Knight of Knight of ครับ แล้วครอบครัวของคุณก็จะมีความสุข นี่คือสุขเหลือๆ สุขเหลือล้น สุขฉ่ำๆ ผู้ชายเราบอกเลยว่า คุณเป็นคนแบบว่า ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ที่แต่งงานแล้วนะ คุณมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมาก ถึงคุณไม่เจ้าชู้ แต่ลุคของคุณมันดูออร่า เห็นไหมคะ บางคนอะไม่พูดไม่จา แต่ดูดี ผู้หญิงก็จะเข้าหา นั่นแหละค่ะ เมื่อครอบครัวมีความสุข มีทุกสิ่งทุกอย่าง รวยเหลือๆ มีทั้งบริวาร คุณจะเข้าสังคมมากขึ้น คุณผู้ชายก็จะเข้าสังคม เมื่อเข้าสังคมแน่นอน จะต้องมี บางสิ่งบางอย่างที่มันเปลี่ยนไปนะคะ แต่ว่าคุณเราเชื่อว่าคุณผู้ชายเป็นคนรักเดียวใจเดียว แต่ด้วยลุคของคุณอาจจะเป็นคนหน้าตาดี เป็นคนจิตใจดีนะคะ มีเมตตากับทุกคน มันก็เลยให้แบบว่ามีคนเข้ามาหาคุณเยอะ นั่นเองนะคะ แต่ความสุขของครอบครัวของคุณก็คือสุขเหลือๆ สุขเหลือล้นนั่นเองนะคะ ทุกคน เดี๋ยวนะ มันเป็นไพ่ Chariot นะคะ บางคนนะคะ จะได้เดินทางนะคะ ปีหน้าเป็นปีแห่งการเดินทาง การได้ทำธุรกิจต่อยอดกับชาวต่างชาตินั่นเอง คุณจะได้เดินทาง โอกาสเดินทางมีมากเลย เดินทางไปกับครอบครัวก็ได้นะคะ ไปเที่ยวนะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่ ชีวิตของคุณมีแต่การเดินทาง เดินทางแล้วรวยค่ะนะคะ เดินทางแล้วรวย แล้วลงมือทำธุรกิจอะไรก็ประสบความสำเร็จ นี่คือคิงและควีนนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรอีกคะ ปีหน้าฟ้าใหม่นะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่ความสำเร็จด้านการงาน คุณจะได้เป็น ถ้าเป็นผู้ชายรับราชการนะคะ เราบอกเลยว่านะคะ คุณจะได้ตำแหน่งใหญ่มากนะคะ แต่ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจการงานของคุณจะเจริญรุ่งเรือง มีโอกาสได้ไปต่างประเทศ ได้ไปดิวงานต่างประเทศ ดูงานนะคะ แล้วก็ดิวนะคะ กับคนต่างชาติด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะคุณจะมีความเฉิดฉายจะมีออร่านะคะมันถึงเวลาที่คุณจะเฉิดฉายเป็นดั่งราชาและราชินีถือไม้เท้าราชินีถือ ถ้วยนั่นเองนะคะไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณจะได้ตำแหน่งใหญ่ๆโอกาสใหม่ๆธุรกิจงานใหม่นะคะคุณจะเฉิดฉายคุณจะเข้าสังคมคุณจะได้ไปเดินทางไปต่างประเทศโอกาสใหม่ๆแล้วคุณจะได้เจอคู่รักคู่ที่ใช่คู่ที่เหมาะสมที่หากันมานานและสุดท้ายคุณจะได้เจอกันนะคะนี่คือ King of ไม้เท้า King of Wands นี่คือ Queen มีแต่ King กับ Queen เพราะฉะนั้นชีวิตเหลือๆมีแต่ความสุขความมั่งคั่งร่ำรวยมาหาคุณแล้วค่ะคำว่า King ไม่มีอะไรใหญ่กับคำว่า King นอกจากคำว่า The Emperor และ The Empress นั่นเองค่ะแล้วไงต่อคะนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือ The Star ชีวิตใหม่โอกาสใหม่ๆไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือว่าคนมีครอบครัวแล้วนะคะชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเริ่มขึ้นค่ะบางคนได้ทำธุรกิจกับชาวต่างชาติได้โอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆคุณจะมีออร่าคุณอาจจะไป ทำหน้าทำตาหรือว่าเปลี่ยนลุคของตัวเองจากที่แบบ ปีที่แล้วปี67หรือว่านะคะปีนี้แหละค่ะปี67มันอ่อมมันยมซะเหลือเกินเกือบตุยพอปีหน้าคุณจะเฉิดฉายคุณก็เปลี่ยนลุคของตัวเองเปลี่ยนหน้าไปโบท็อกไปฉีดฟิลเลอร์ไปออกกำลังกายให้มันแบบสะโพกผายแบบ sex appeal แบบนี้เลยนะคะถ้าเป็นผู้หญิงถ้าเป็นผู้ชายก็ไปออกกำลังกายให้เป็นกล้ามปูเลยค่ะแล้วคุณจะมีเสน่ห์นั่นเองนะคะเพราะชีวิตของคุณดุจดั่งราชานะคะการงานก็ประสบความสำเร็จความรักก็ประสบความสำเร็จเขาเรียกว่า lucky in love and lucky in game เป็นคู่เจอคู่ที่เหมาะสมกันด้วยนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ The High Priestess ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะคุณจะมีจิตใจที่เหมือนเดิมคืออ่อนโยนกับคนอื่นแต่ลืมอ่อนโยนกับตัวเองนะคะ support คนอื่นแต่ไม่ได้ support ตัวเองนี่คือลักษณะของผู้หญิง The High Priestess นะคะคุณจะเป็นคนที่แบบว่าใจดีได้แต่ใจร้ายกับตัวเองบางทีก็ใจดีเกินนะคะจนลืมรักตัวเองนั่นเองนะคะเพราะว่าเป็น Queen of Cup เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือครอบครัวตนเองอยู่เสมอนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะได้เจอแฟนถ้าใครยังไม่มีแฟนนะคะคุณจะได้เจอผู้หญิงที่สวยสวยและรวยสวยแบบพริตตี้เลยค่ะสวยแบบโอ้โหแอนโทเนียเลยค่ะแอนโทเนียเลยค่ะนะคะต่อค่ะแล้วไงต่อคะนะคะสิ่งที่นะคะปีหน้าความสำเร็จด้านการงานด้านคู่รักคุณประสบความสำเร็จได้แต่งงานชัวร์ค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณงานใหม่ๆธุรกิจใหม่ปีหน้าฟ้าใหม่อะไรใหม่ๆจะเกิดขึ้นนี่คือธุรกิจงานใหม่หนึ่งไม้เท้านะคะคุณจะประสบความสำเร็จถ้าตอนนี้คุณกำลังลงมือทำแล้วแหละธุรกิจของคุณคุณเริ่มวางรากฐานณเดือนนี้หรือบางคนวางไปแล้วแหละค่ะคุณจะประสบความสำเร็จธุรกิจงานใหม่จะงอกเงยขึ้นมาในปีหน้า ตั้งรับไว้ให้ดีนะคะตั้งรับไว้เลยชีวิตคุณธุรกิจงานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆแต่ถ้าใครทำงานบริษัทคุณจะได้งานใหม่ในปีหน้านะคะงานใหม่ที่อาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศนั่นเองนะคะต่อค่ะ แต่ถ้าใครมีอายุมากแล้วนะคะอาจครอบครัวอาจจะแบบว่าเอ้ยลูกหลานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะได้เงินใหม่ได้อะไรใหม่ๆเข้ามานะคะได้ธุรกิจทำธุรกิจที่บ้านได้นะคะเพราะสมัยนี้อายุเป็นเพียงตัวเลขนั่นเองนะคะ เด็กถือดาบนะคะแน่นอนแหละงานใหม่คุณจะต้องสู้คุณจะต้องมีคู่แข่งเพราะฉะนั้นเตรียมรับไว้เลยนะคะทุกอย่างถ้ามันเป็นงานใหม่มันจะต้องมีคู่แข่งเสมอเพราะฉะนั้นคุณต้องสู้ให้ได้นั่นเองแล้วคุณจะสู้ได้ไหมคะคุณจะได้เจองานใหม่คุณจะได้งานใหม่ธุรกิจใหม่ๆนะคะให้ตั้งรับไว้เลยนะคะอย่าใช้อารมณ์ นะคะอย่าใช้อารมณ์นะคะแล้วไงต่อคะธุรกิจงานใหม่ของคุณจะสำเร็จไหมคะนะคะ ทุกคน สำเร็จสิคะนี่คือ ไม่ใช่ Three of Cup เตรียมตัวเฉลิมฉลองได้เลยค่ะสำเร็จแต่ต้องตั้งรับให้ดีนะคะอย่าประมาทในการใช้ชีวิตเพราะคุณเคยประมาทในปี67ในปีนี้มาแล้วเพราะฉะนั้นอย่าประมาทในปี68ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวันและเตรียมตัวเฉลิมฉลองนี่คือไพ่ออกมายืนยันว่าสิ่งที่ไพ่มาบอกนี้คือบอกล่วงหน้าให้คุณตั้งรับและเตรียมความพร้อมได้เลยค่ะนั่นเองนะคะแล้วไงต่อคะนะคะแล้วไงต่อนะคะ ทุกคนแล้วคุณจะได้ทำงานในโลกออนไลน์ด้วยนะคะคุณจะมีประสิทธิภาพเห็นไหมคะโลกออนไลน์โลกใบใหม่ งานใหม่ของคุณเราบอกเลยว่าอาจจะเป็นงานในโลกออนไลน์ทำเบอร์ไวเว็บนั่นเองนะคะเกี่ยวกับโลกออนไลน์นะคะทำที่บ้านก็ได้จะทำตรงไหนก็ได้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะนะคะแล้วไงต่อคะ แล้วไงต่อนะคะ สิ่งที่โลกออนไลน์เตรียมความพร้อมในเมื่อคุณมีโทรศัพท์มือถือนั่นแหละค่ะโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวสามารถเชื่อมต่อเบอร์ไวเว็บได้หมดค่ะนะคะ The Hermit นะคะ The Hermit นะคะ เรียนรู้ The Hermit เรียนรู้อยู่กับตัวเองนะคะ นี่คือศึกษาตำราเรียนรู้บางคนนะคะ เป็นนักจิตวิทยาได้เลยนะคะ เพราะขึ้น The Hermit แล้วก็ขึ้น The High Priestess เป็นพ่อหมอแม่หมอนะคะ เรียนถ้าใครนะคะ ลูกใครจะสอบเป็นด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ก็คือหมอค่ะ ได้เลยนะคะ เราบอกเลยว่าสอบติดเลยนะคะ หรือว่าเป็นนักจิตวิทยา ถ้าใครมีลูกกำลังเตรียมสอบนะสอบเป็นข้าราชการเป็นหมอได้เลยค่ะนะคะ เพราะว่าขึ้น The Hermit นั่นเองนะคะ แล้วก็The High Priestess นั่นเองนะคะ แล้วก็สอบราชการนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ แต่ถ้าคุณนะคะ ถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งเป็นผู้เยียวยาคนอื่นนะคะ คุณจะมีความสุขโลกของคุณคือโลกผู้เยียวยาคนอื่น ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ แบบไม่หวังสิ่งตอบแทนนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ ไหนนะคะ แน่นอนแหละนะคะ อย่ายึดติดนะคะ เมื่อมีปัญหาอย่ายึดติดในปัญหา ให้พยายามมองโลกให้กว้างขึ้น ให้มองว่าเอ้ยทุกคนก็มีปัญหา แล้วเราจะต้องหา ปัญหา แล้วก็หาทางออกให้เจอนะคะ ไม่ต้องยึดติดในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง ก้าวไม่เท้านะคะ ในอนาคตข้างหน้า คุณจะต้องเจออุปสรรค เรื่องปัญหาเรื่องงานแน่นอน และเขาบอกว่าอย่ายึดติดในปัญหานะคะ ทุกปัญหามีทางออก จงเห็นทางออกในทุกปัญหานะคะ อย่าคิดมากนะคะ แล้วคุณจะได้เจอสิ่งดีๆแน่นอนค่ะ แล้วไงต่อคะ The Magician คุณเป็นคนมีความรู้ความสามารถที่หลากหลาย คุณสามารถดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิตคุณ คุณต้องดึงดูดแต่สิ่งดีๆเท่านั้นนะคะ คุณเป็นเหมือนเสมือนแม่เด็ก คุณมีทักษะ คุณมี IQ คุณมี EQ คุณมีทุกสิ่งรอบด้านนะคะ เพราะฉะนั้นดึงศักยภาพที่ตัวตนที่แท้จริงของคุณออกมาใช้ The Magician นั่นเองค่ะนะคะ คุณจะเป็นคนที่ดึงดูดแต่ความสุขเข้ามานะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ โลกของคุณจะเปลี่ยนไป เปลี่ยนเป็นโลกแห่งความสุขนั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 แล้วรวยเหลือๆรวยล้นๆคุณดึงดูดอะไรคุณจะได้อย่างนั้น นี่คือ9เหรียญนั่นเอง คุณจะได้หลุดพ้นออกจากนะคะ ออกจากมืดมน ความมืดมนในชีวิต แล้วสิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามาหาคุณ การเงินก็จะเข้ามาชีวิตของคุณเป็นดั่งราชาและราชินี นั่นราชาถือถ้วย ราชินีถือถ้วย แล้วก็ นี่เลยจ้ะได้แต่งงานกันชัวร์นะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนแน่นอน 1,000,000%นะคะ เนี่ยค่ะ ราชาด้านการงานของคุณก็เจริญรุ่งเรือง เราบอกเลยว่าคุณได้แต่งงานแน่นอนนะคะ คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนแน่นอนนะคะ เราปิด บอกไว้เลยนะคะ เป็นคู่ที่เหมาะสมกันชีวิตของคุณจะได้เป็นแล้วรวยรวยเหลือๆรวยล้นนี่คือ9เหรียญนั่นเองนะคะ และเช้านี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แม่หมอไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการทำงานนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ